โลกเกือบชนดาวเคราะห์ เหตุการณ์เฉียดตายที่น่าตกใจที่สุด เคยไหมครับที่เผลอมองขึ้นไปบนท้องฟ้าในยามค่ำคืน แล้วหลงใหลในความเวิ้งว้างอันไพศาลของจักรวาลอันไร้ที่สิ้นสุด ดวงดาวระยิบระยับนับล้านดวงที่ส่องแสงท้าทายกาลเวลา เป็นภาพที่สวยงามและน่าค้นหา แต่เคยตั้งคำถามไหมครับว่า ความสวยงามนี้แฝงไว้ด้วยอันตรายที่มองไม่เห็นหรือไม่ เคยจินตนาการถึงวินาทีที่โลกของเรา ที่เป็นเหมือนบ้านอันอบอุ่นของเรา ต้องเผชิญหน้ากับหายนะที่อาจจะกลืนกินทุกชีวิตไปในพริบตา เหตุการณ์ที่มนุษยชาติเคยเกือบจะต้องเผชิญหน้ากับหายนะครั้งใหญ่หลวงที่สุดในประวัติศาสตร์ จนแทบจะเรียกว่าเฉียดตายของดาวเคราะห์สีฟ้าดวงนี้ มันเกิดขึ้นจริงได้อย่างไร และเราได้เรียนรู้อะไรจากมันบ้าง คำถามเหล่านี้ล้วนเชื้อเชิญให้เราดำดิ่งลงไปในโลกแห่งดาราศาสตร์ ฟิสิกส์ และวิศวกรรมศาสตร์ เพื่อไขความกระจ่างของความน่าสะพรึงกลัวที่แขวนอยู่เหนือหัวเรามาตลอด หลักการพื้นฐานที่อธิบายปรากฏการณ์เช่นนี้ คือเรื่องของกลศาสตร์วงโคจร Orbital Mechanics ครับ ซึ่งเป็นแขนงหนึ่งของวิชาฟิสิกส์ที่ศึกษาการเคลื่อนที่ของวัตถุภายใต้อิทธิพลของแรงโน้มถ่วง กฎที่สำคัญที่สุดในเรื่องนี้ คือกฎแรงโน้มถ่วงสากลของนิวตัน ที่กล่าวว่าวัตถุทุกชิ้นในเอกภพที่มีมวล จะออกแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน แรงดึงดูดนี้แปรผันตรงกับผลคูณของมวลของวัตถุทั้งสอง และแปรผกผันกับกำลังสองของระยะห่างระหว่างจุดศูนย์กลางของวัตถุทั้งสอง พูดง่ายๆก็คือ วัตถุที่ใหญ่กว่าจะดึงดูดวัตถุที่เล็กกว่าได้แรงกว่า และยิ่งวัตถุอยู่ใกล้กัน แรงดึงดูดก็จะยิ่งมากขึ้น ภายใต้กฎนี้เอง ดวงอาทิตย์ซึ่งมีมวลมหาศาล จึงสามารถรักษาสมาชิกในระบบสุริยะ ทั้งดาวเคราะห์น้อย ดาวเคราะห์ใหญ่ ดาวหาง และแม้แต่ดาวเคราะห์แคระให้โคจรอยู่รอบๆ ได้อย่างเป็นระเบียบ วงโคจรเหล่านี้ไม่ใช่เส้นตรง แต่เป็นวงรีที่วัตถุจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่แตกต่างกันไป ยิ่งวัตถุเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากเท่าไหร่ ความเร็วก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น และเมื่อวัตถุเคลื่อนห่างออกไป ความเร็วก็จะลดลง สิ่งที่น่าสนใจคือ ในระบบสุริยะเดียวกันนี้ ไม่ได้มีเพียงดาวเคราะห์เท่านั้นที่โคจร แต่ยังมีวัตถุอื่นๆ อีกนับไม่ถ้วน เช่น ดาวเคราะห์น้อย ซึ่งเป็นก้อนหินและโลหะขนาดต่างๆ ที่มีวงโคจรของตัวเอง บางครั้งวงโคจรเหล่านี้ก็ตัดผ่านหรือเข้ามาใกล้กับวงโคจรของดาวเคราะห์ รวมถึงโลกของเราด้วย ลองจินตนาการถึงกลุ่มดาวเคราะห์น้อยขนาดใหญ่ ที่บางก้อนอาจมีขนาดเท่าภูเขา หรือแม้แต่เท่าเมืองน้อยๆ ที่ล่องลอยอยู่ในอวกาศมานานนับพันล้านปี พวกมันถูกแรงโน้มถ่วงของดาวเคราะห์ยักษ์อย่างดาวพฤหัสบดี คอยควบคุมอยู่ไม่ให้เข้ามาใกล้โลกมากเกินไป แต่บางครั้งด้วยแรงดึงดูดจากดาวเคราะห์อื่น ๆ หรือการชนกันเองในกลุ่มดาวเคราะห์น้อย ก็อาจทำให้วิถีโคจรของพวกมันเปลี่ยนแปลงไปได้ และนี่คือจุดเริ่มต้นของความตื่นตระหนก เหตุการณ์เฉียดตายที่น่าตกใจที่สุดครั้งหนึ่งที่โลกเคยเผชิญหน้า เกิดขึ้นในปีคศ 2029 ครับ เมื่อดาวเคราะห์น้อยที่มีชื่อว่าอโพฟิส ซึ่งมีความหมายว่า มารร้าย ในภาษาอียิปต์โบราณ ได้ถูกค้นพบในปีคศ 2004 และการคำนวณวงโคจรเบื้องต้นทำให้เกิดความกังวลอย่างยิ่ง นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าอโพฟิสมีโอกาสสูงที่จะพุ่งชนโลกในวันที่ 13 เมษายน คศ 2029 ข่าวนี้สร้างความตื่นตระหนกไปทั่วโลกครับ เพราะอโพฟิสมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 370 เมตร หากวัตถุขนาดนี้พุ่งชนโลก ผลกระทบจะรุนแรงมหาศาล การชนจะก่อให้เกิดหลุมอุกกาบาตขนาดใหญ่ ปลดปล่อยพลังงานมหาศาล เทียบเท่าระเบิดนิวเคลียร์ร้อยร้อยลูก อาจทำให้เกิดสึนามิขนาดยักษ์ หากชนในมหาสมุทร หรือก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกในระยะยาว ซึ่งอาจนำไปสู่การสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตจำนวนมาก แต่ก่อนที่เราจะตื่นตระหนกไปมากกว่านี้ เรามาทำความเข้าใจถึงกระบวนการสังเกตการณ์และการคำนวณที่นักวิทยาศาสตร์ใช้กันครับ การค้นพบดาวเคราะห์น้อยเช่นอโพฟิส เกิดขึ้นจากการสำรวจท้องฟ้าด้วยกล้องโทรทัศน์กำลังสูงอย่างต่อเนื่อง นักดาราศาสตร์ใช้เทคนิคที่เรียกว่าการสังเกตการณ์เชิงเปรียบเทียบ หรือการติดตามดาวเคราะห์น้อย โดยการถ่ายภาพท้องฟ้าในเวลาที่ต่างกัน และสังเกตการเคลื่อนที่ของวัตถุที่ปรากฏขึ้น เมื่อวัตถุนั้นเคลื่อนที่ผ่านหน้ากลุ่มดาวประจำที่ การเคลื่อนที่ที่ผิดปกติเมื่อเทียบกับดวงดาวพื้นหลัง ก็จะบ่งชี้ว่าวัตถุนั้นเป็นดาวเคราะห์น้อย หรือวัตถุอวกาศอื่นที่กำลังเคลื่อนที่ เมื่อค้นพบวัตถุใหม่ นักวิทยาศาสตร์จะบันทึกตำแหน่งและความเร็วของวัตถุนั้นอย่างละเอียดในหลาย ๆ ครั้ง จากนั้นจึงนำข้อมูลเหล่านี้มาประมวลผลด้วยแบบจำลองทางคณิตศาสตร์และคอมพิวเตอร์
เพื่อคำนวณวงโคจรของวัตถุนั้นๆ ในอนาคต การคำนวณนี้ต้องอาศัยความรู้เรื่องกฎแรงโน้มถ่วงของนิวตัน และต้องนำปัจจัยอื่น ๆ มาพิจารณาด้วย เช่น แรงโน้มถ่วงจากดาวเคราะห์ใหญ่ ๆ ที่อาจมีอิทธิพลต่อวิถีโคจรของวัตถุ หรือแม้แต่ผลกระทบจากแรงที่เรียกว่า ยาคอฟสกี้เอฟเฟกต์ ซึ่งเป็นแรงเล็ก ๆ ที่เกิดจากการแผ่รังสีความร้อนจากพื้นผิวของดาวเคราะห์น้อยที่หมุนรอบตัวเอง ในกรณีของอโพฟิส การคำนวณครั้งแรก ๆ ชี้ให้เห็นถึงโอกาสการชนที่น่ากังวล แต่สิ่งสำคัญคือ นักวิทยาศาสตร์ไม่เคยหยุดนิ่ง พวกเขาได้ระดมทรัพยากร และใช้กล้องโทรทัศน์ที่ทรงพลังที่สุดทั่วโลก รวมถึงการส่งยานอวกาศไปสังเกตการณ์อย่างใกล้ชิด เพื่อเก็บข้อมูลที่แม่นยำยิ่งขึ้น การสังเกตการณ์เพิ่มเติมเหล่านี้ทำให้การคำนวณวงโคจรมีความละเอียดและแม่นยำขึ้นเรื่อยๆ และแล้วในที่สุดข่าวดีก็มาถึงครับ ในปีคศ 2011 นักวิทยาศาสตร์ได้ยืนยันว่าอโพฟิสจะไม่ชนโลกในปีคศ 2029 แต่จะเฉียดผ่านโลกไปในระยะที่ใกล้มาก ซึ่งเป็นระยะที่ใกล้กว่าวงโคจรของดาวเทียมสื่อสารบางดวงเสียอีก นี่คือตัวอย่างของการประยุกต์ใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ขั้นสูง เพื่อความปลอดภัยของมนุษยชาติ การที่เรารู้ว่าอโพฟิสจะเฉียดโลกไปใกล้แค่ไหนทำให้เราสามารถวางแผนการสังเกตการณ์ได้อย่างแม่นยำ เราสามารถใช้ประโยชน์จากการเฉียดผ่านครั้งนี้ เพื่อศึกษาอโพฟิสอย่างใกล้ชิด โดยไม่ต้องเผชิญหน้ากับความเสี่ยงจากการชน นักวิทยาศาสตร์ได้วางแผนที่จะสังเกตการอโพฟิสอย่างละเอียด ระหว่างที่มันเฉียดผ่านในปี 2029 พวกเขาจะศึกษาลักษณะพื้นผิว องค์ประกอบทางเคมี ขนาดและรูปร่างของมันอย่างแม่นยำ นอกจากนี้การเฉียดผ่านของอโพฟิสยังเป็นโอกาสที่ดีในการทดสอบความสามารถของกล้องโทรทัศน์บนพื้นโลกและในอวกาศ ในการติดตามวัตถุขนาดเล็กที่เคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว แม้ว่าการคำนวณล่าสุดจะยืนยันว่าอโพฟิสไม่ชนโลกในปี 2029 แต่ก็ยังมีความเป็นไปได้ที่มันจะเข้ามาใกล้โลกอีกครั้งในอนาคต แต่การศึกษาอโพฟิสในครั้งนี้จะช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถปรับปรุงแบบจำลองการคำนวณวงโคจรให้แม่นยำยิ่งขึ้นสำหรับอนาคต การประยุกต์ใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ในชีวิตประจำวันของเรานั้น มีอยู่มากมายเกินกว่าที่เราจะสังเกตเห็นได้ง่ายๆครับ ตัวอย่างเช่น เทคโนโลยี GPS ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ อาศัยหลักการของทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ซึ่งเป็นแนวคิดที่ซับซ้อนกว่ากลศาสตร์ของนิวตันมาก การคำนวณตำแหน่งที่แม่นยำของ GPS ต้องคำนึงถึงผลกระทบจากความเร็วของดาวเทียม และการบิดเบือนของกาลอวกาศที่เกิดจากแรงโน้มถ่วงของโลก ในทำนองเดียวกัน เทคโนโลยีการสื่อสารผ่านดาวเทียม การพยากรณ์อากาศ การออกแบบโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ล้วนอาศัยความเข้าใจในหลักการทางฟิสิกส์และคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ไม่ได้อยู่แค่ในห้องทดลองหรือในกล้องโทรทัศน์เท่านั้น แต่มันคือรากฐานที่ทำให้ชีวิตของเราสะดวกสบายและปลอดภัยมากขึ้น สำหรับอนาคต แนวโน้มและพัฒนาการต่อไปในเรื่องของการป้องกันโลกจากภัยคุกคามจากอวกาศนั้นน่าตื่นเต้นมากครับ 1. การสำรวจและติดตามอย่างต่อเนื่อง องค์การอวกาศต่างๆทั่วโลกกำลังเพิ่มงบประมาณและทรัพยากรในการสำรวจและติดตามวัตถุใกล้โลก หรือ Near Earth Objects อย่างต่อเนื่อง เรากำลังพัฒนาเครือข่ายกล้องโทรทัศน์ที่เชื่อมโยงกันทั่วโลก และกำลังวางแผนส่งยานอวกาศที่ได้ออกแบบมาเพื่อค้นหาและจำแนกลักษณะของดาวเคราะห์น้อยและดาวหางที่อาจเป็นอันตราย 2. เทคโนโลยีการเบี่ยงเบนเส้นทาง หากเราพบว่ามีวัตถุที่มีแนวโน้มจะชนโลกในอนาคต นักวิทยาศาสตร์ได้พัฒนากลยุทธ์และเทคโนโลยีที่อาจใช้เพื่อเบี่ยงเบนเส้นทางของวัตถุเหล่านั้นให้พ้นจากโลก ตัวอย่างเช่น ยานอวกาศชน เป็นแนวคิดที่เรียบง่ายที่สุด คือการส่งยานอวกาศที่ไม่มีหัวรบ ให้พุ่งชนดาวเคราะห์น้อยด้วยความเร็วสูง แรงชนนี้จะส่งผลให้วิถีโคจรของดาวเคราะห์น้อยเปลี่ยนไปเล็กน้อย หากทำเช่นนี้แต่เนิ่นๆ แม้เพียงการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยก็เพียงพอที่จะทำให้มันเฉียดโลกไปในอนาคตได้ การใช้แรงโน้มถ่วง เป็นแนวคิดที่ใช้ยานอวกาศที่มีมวลมาก บินเข้าไปใกล้ดาวเคราะห์น้อยเป็นเวลานานๆ แรงโน้มถ่วงระหว่างยานอวกาศกับดาวเคราะห์น้อยจะค่อยๆ ดึงดูดและปรับเปลี่ยนวิถีโคจรของดาวเคราะห์น้อยอย่างช้าๆ วิธีนี้มีความแม่นยำสูง แต่ต้องใช้เวลานาน การระเบิดนิวเคลียส เป็นทางเลือกสุดท้ายที่น่าจะใช้ในกรณีฉุกเฉินที่สุด หากต้องเผชิญหน้ากับวัตถุขนาดใหญ่ที่ใกล้จะชนโลก การจุดระเบิดนิวเคลียสในอวกาศใกล้ๆกับวัตถุอาจช่วยดันหรือทำลายวัตถุนั้นได้ แต่ก็มีความเสี่ยงที่จะทำให้วัตถุแตกกระจายออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ซึ่งอาจก่อให้เกิดอันตรายในรูปแบบอื่นได้ ความร่วมมือระหว่างประเทศ
ภัยคุกคามจากอวกาศเป็นภัยคุกคามต่อมนุษยชาติ ทั้งมวล การรับมือกับปัญหานี้ต้องอาศัยความร่วมมือระดับนานาชาติ องค์การสหประชาชาติได้จัดตั้งสำนักงานกิจการอวกาศ Office for Outer Space Affairs UNOOSA และหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายการเตือนภัยดาวเคราะห์น้อย International Asteroid Warning Network IAWN เพื่อประสานงานการแลกเปลี่ยนข้อมูล และการวางแผนรับมือ เหตุการณ์เฉียดตายของอโพฟิสแม้จะไม่ได้นำมาซึ่งหายนะ แต่ก็เป็นบทเรียนอันล้ำค่าที่สอนให้เรารู้ว่า เราไม่ได้อยู่เพียงลำพังในจักรวาลที่กว้างใหญ่ และภัยอันตรายก็สามารถมาจากทุกทิศทาง การพัฒนาทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง ควบคู่ไปกับการเฝ้าระวังอย่างไม่ลดละ คือหนทางเดียวที่เราจะสามารถปกป้องบ้านหลังเดียวของเรานี้ไว้ได้ การที่เราสามารถเข้าใจกลศาสตร์วงโคจร สามารถคำนวณวิถีโคจรของวัตถุในอวกาศ และสามารถพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อรับมือกับภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นได้ ล้วนเป็นผลลัพธ์ของการตั้งคำถาม การสังเกต การทดลอง และการทำงานร่วมกันของมนุษยชาติ ความรู้ทางวิทยาศาสตร์คืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดของเรา ในการเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอนของจักรวาล และทำให้แน่ใจว่าโลกของเราจะยังคงเป็นบ้านอันปลอดภัยสำหรับคนรุ่นต่อไป ลองนึกภาพดูนะครับว่า ถ้าหากนักวิทยาศาสตร์ในอดีตไม่ได้ศึกษาดวงดาว ไม่ได้ตั้งคำถามเกี่ยวกับแรงที่ยึดเหนี่ยวระบบสุริยะไว้ หรือไม่ได้พัฒนาเครื่องมือในการสังเกตการณ์เราก็คงจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีวัตถุอย่างดาวเคราะห์น้อยลอยอยู่รอบๆตัวเรา และหากวันหนึ่งมีวัตถุใดที่เข้ามาใกล้จนเป็นอันตราย เราก็จะไม่มีเครื่องมือใด ๆ ในการประเมินสถานการณ์หรือวางแผนรับมือ ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์เปรียบเสมือนการค่อยๆ จุดตะเกียงในความมืด เราเรียนรู้ที่จะมองเห็นสิ่งที่ซ่อนเร้น ค้นพบสิ่งที่ไม่เคยรู้ และใช้ความรู้นั้นเพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่าเดิม การค้นพบดาวเคราะห์น้อยอย่างอโพฟิส และการคำนวณที่แม่นยำว่ามันจะเฉียดผ่านโลกไป ถือเป็นเครื่องพิสูจน์ที่ชัดเจนถึงพลังของวิทยาศาสตร์ ในการเปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นความเข้าใจ และเปลี่ยนความเป็นไปได้ของหายนะ ให้กลายเป็นโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนา ในอนาคต เราอาจจะได้เห็นความก้าวหน้าในการสร้างระบบป้องกันภัยอวกาศที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น การพัฒนายานสำรวจที่สามารถเดินทางไปยังดาวเคราะห์น้อยที่อยู่ห่างไกล เพื่อศึกษาและประเมินความเสี่ยง หรือแม้กระทั่งการใช้ทรัพยากรจากดาวเคราะห์น้อยเพื่อประโยชน์ของมนุษยชาติ การเดินทางในอวกาศจะเปิดกว้างมากขึ้น และเราจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับจักรวาลที่เราอาศัยอยู่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ดังนั้น ทุกครั้งที่เรามองขึ้นไปบนท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ จงอย่าลืมว่าเบื้องหลังความสวยงามนั้น มีวิทยาศาสตร์อันซับซ้อนที่ทำงานอยู่เสมอ เพื่อรักษาโลกของเราให้ปลอดภัย และการสนับสนุนการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ การศึกษา และการพัฒนาเทคโนโลยี คือสิ่งสำคัญที่สุดที่เราสามารถทำได้ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตที่เราไม่อาจคาดเดาได้ทั้งหมด แต่เราสามารถเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับมันได้ ด้วยสติปัญญาและความรู้ที่เรามี